สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อกับบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแนวแซ่บๆมาสู่กินให้เราครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ไก่ทอดครับผม ไก่ทอดแล้วก็ต้มจืดนะครับผม ต้มจืดกะหล่ำหมูสับพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเล็ก ซื้อเพิ่นนะครับมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว อืม สดน้ำร้อนๆ น้ำจิ้ม เพิ่นแถมมา ไก่ทอดกรอบๆ ต้มจืดกะหล่ำก็แซ่บ ว่า อืม ตัวนี้เป็นหมูพี่น้องแซ่บ อืม อ้าวก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับพี่น้อง มักก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้บ่าวเล็กนะครับมื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆนะครับผม ก็ฝากติดตามรับชมนะครับมื้อนี้สิขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ แซ่บจวด